ITEM ศัลยกรรมบวมช้ำน้อยหายไวไม่ควรพลาด ท่านใดที่มีแผนทำศัลยกรรมนะคะ ขอแนะนำยุนนานไปเหยากล่องเขียวค่ะ มีสรรพคุณนะคะ ช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำจากการทำศัลยกรรมนะคะ ใครที่มีแผนจะทำจมูกปากตา หัตถการต่างๆนะคะ ขอแนะนำยุนนานกล่องเขียวทั้งสามกล่องค่ะ สามกล่องนะคะ จะทานได้ประมาณ แปด วัน หนึ่งกล่องมีหนึ่งแผง ทานได้สองวันนิดๆนะคะ ใครที่มีแผนทำศัลยกรรมหน้าอก ดูดไขมัน ทำโครงหน้านะคะ ขอแนะนำยุนนานกล่องเขียวทั้งหมด สี่ถึงหก กล่องด้วยกันค่ะ และตัวต่อไปนะคะที่ห้ามพลาดเลยก็คือแคปซูลใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกแคปซูลตัวนี้นะคะ จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำเช่นกันค่ะ สำหรับใครที่ทำศัลยกรรมเล็กนะคะ ขอแนะนำบัวบกแคปซูล ยี่สิบ แคปซูลค่ะ และใครที่ทำศัลยกรรมใหญ่ขอแนะนำใบบัวบกแคปซูลจำนวน ห้าสิบ แคปซูลนะคะ และตัวสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะ เหล่งเอียงเอ็กต้าค่ะ เหล่งเอียงเอ็กต้านะคะ มีสรรพคุณช่วยลดอาการปวดบวม อักเสบสมานแผล ทำให้แผลหายไวนะคะ ยิ่งทานคู่กับหยุนหนานและใบบัวบกแคปซูลนะคะ จะช่วยทำให้หายไวยิ่งขึ้นค่ะ ใครนะคะที่มีแผนทำศัลยกรรมนะคะ สนใจสินค้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ